พี่คะมีร่มไหมคะ
นี่
เท่าไหร่คะพี่
ร้อยห้าสิบ
สแกนจ่ายนะ พี่มันน่าจะช็อตอ่ะ เดี๋ยว ร้านอาหารถัดไปอีกสองซอยเนี่ยเป็นร้านอาหารของฉันเอง เดี๋ยวฉันกลับไปเอาเงินมาให้ได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
ขอบคุณมากนะพี่ถ้าพี่ว่างๆอ่ะพี่มาทานอาหารที่ร้านฉันได้เลยนะ ขอบคุณนะคะ คุณเองเหรอ
ใช่ ก็วันนั้นคุณให้ผมมา
ชบาคุณไปเปิดโต๊ะให้เขาโต๊ะหนึ่งไป
ได้ค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญที่โต๊ะนี้เลยนะคะ
อืมรบกวนช่วยไปดูลูกค้าห้องแปดแปดแปดด้วยนะ
คุณ คุณตอบแทนผมได้ดีมากเลยนะ อาหารอร่อยมากเลย เออ งั้นไว้ครั้งหน้าผมจะพาเพื่อนมาใช้บริการนะ ก็ผมขอตัวก่อนนะ สวัสดีครับ วันนี้อ่ะผมพาเพื่อนอ่ะมาใช้บริการคุณเยอะแยะเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวพวกคุณเชิญนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ ชบา เดี๋ยวคุณเตรียมเครื่องดื่มให้พวกเขาด้วยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ วันนั้นน่ะผมเห็นมีห้องเยอะแยะเลยอ่ะวันนี้ขอเป็นห้องได้ไหมครับผมพาเพื่อนมาเยอะอะ
ได้ค่ะ ชบาพาพวกเขาไปไหนนะ
ได้ค่ะคุณใหม่ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ห้องหรูมากเลยนะโก แต่ว่าร้านนี้กูเคยมาอยู่รอบนึง อาหารไม่ใช่ถูกๆกันนะ แล้วว่าแต่ มึงเป็นรวยมาจากไหนวะเนี่ย
มึงพูดเลยของมึงเนี่ย วันนี้นะเว้ยพวกมึงกินกันให้เต็มที่เลยนะเว้ยกูเลี้ยงเอง
เจงเลย เอาเจงเลย
เออ
เอาเลยนะ
เออสั่งเลย
สั่งเลยไหม
อ่าสั่งเลย
โอเค
น้อง
โจร ยาฮู อืมโอเคไหม
อ่ะ
เอาเยอะเลยดิเฮ้ย เริ่มไม่ไหวแล้วเว้ย
นี่ค่ะ บิลฉันลดให้สิบเปอร์เซ็นต์
คุณ เราเป็นเพื่อนกันร้านเราก็อยู่ใกล้กัน คุณไม่ควรรับเงินผมไว้ถูกไหม เป็นเพื่อนกันอะรับเงินไว้ทำไม เพื่อนของผมก็เหมือนเพื่อนของคุณ พวกเราไป
กลับแล้วเหรอ
ไปเอาไปเอาไอ้บอสกลับได้
โอ้ย
ไปไปเอ้ยกลับบ้าน
เฮ้ยจะมาเออไปโอ้ยกินเหล้า ตายแล้ว
ของมึง คืนนี้ไม่เมาไม่เลิกเว้ย เอ้ยชน
โอ้ยมันแน่นอนเลย
เชียร์เชียร์เชียร์
มา
หมดแล้ว
หมดแล้ว เรามากินจุ่มกินเบียร์กันดีกว่า
เอาดิมาไม่กลัว มาเดินชับ อ่า เก่ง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 
คุณเอาเหล้าให้ผมอีกสองขวด
ได้ค่ะแต่คุณต้องเคลียร์บิลเก่าก่อน
ฮะ บินเก่าคุณให้ผมกินฟรีไม่ใช่หรือไง อีกอย่างช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเงินอ่ะ
คุณไม่มีเงินไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันไปเก็บที่เพื่อนของคุณก็ได้
อย่า คุณยังติดหนี้ผมอยู่อ่ะ คุณให้เพื่อนผมกินฟรีไม่ได้หรือไง
กินฟรีงั้นเหรอคะ ค่าเช่าของที่นี่เงินเดือนของพนักงานค่าน้ำค่าไฟฉันไม่ต้องใช้เหรอคะ อีกอย่างอ่ะคุณก็เคยมากินฟรีแล้วครั้งหนึ่งนี่แต่คุณก็ยังมีหน้ามากินวันที่สองวันที่สามอีกอ่ะ แค่ร่มคันเดียวมันมีมูลค่าขนาดนั้นเลยเหรอคะ งั้นฉันจะชดใช้ให้คุณค่ะ พอไหมคะ ถ้ายังไม่พอ นี่ค่ะ พอไหมคะ
พอครับ
ฉันก็เคลียร์ในสิ่งที่ฉันติดคุณไว้หมดแล้วอะต่อไปคุณก็เคลียร์ให้ฉันด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ทำไมเยอะขนาดนี้อ่ะ ผมจ่ายข้างหน้าได้ไหม
งั้นฉันจะไปประกาศให้เพื่อนคุณดูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ่ายจ่ายผมจ่าย สแกนจ่ายครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ